บลจ.กรุงไทยเสนอขายกองทุนตราสารหนี้เน้นลงทุนต่างประเทศ บลจ.ธนาชาติส่งกองบอนด์ไทยและเทศ หก เดือนชูผลตอบแทน สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี บี โอ เจ มีมติคงนโยบายการเงินพร้อมคงการประเมินเศรษฐกิจญี่ปุ่น สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะ ประจำวันพุธที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ กับดิฉันศิรัทยาอิสระภักดีและทีมงานค่ะ ภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นเอเชียวันนี้ถือว่าเขียวสดใสทีเดียวนะคะ แม้ว่าจะมีบางตลาดปิดทำการไปเนื่องในเทศกาลตรุษจีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นจีนไต้หวันเกาหลีใต้และเวียดนามนะคะ แต่ว่าตลาดที่เปิดอยู่นั้นก็สามารถยืนได้ในแดนบวกรวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วย รับอานิสงส์จากฟากฝั่งของตลาดหุ้นฝั่งตะวันตกนะคะหลังจากที่ค่ำคืนที่ผ่านมานะคะมีแหล่งข่าวจากกรุงบรัสเซลส์นะคะออกมาระบุว่ากรีซนั้นมีท่าทีอ่อนข้อลงนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าพร้อมที่จะเจรจาและยอมรับเงื่อนไขแต่ก็ต้องรอดูว่าข้อตกลงนั้นจะเป็นอย่างไรในระยะต่อไปค่ะมาดูกันก่อนสำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจและส่งผลต่อการลงทุนในวันนี้นะคะเริ่มต้นกันด้วยข่าวดีกันก่อนค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของ PricewaterhouseCoopers นะคะหรือว่า พี ดับเบิลยู ซี ได้ทำการสำรวจ ซี อี โอ นะคะสำหรับภูมิภาคในอาเซียนจำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง คนนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการสำรวจมุมมองที่มีต่ออาเซียนจากมุมมองของ ซี อี โอ ทั่วโลกจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศด้วยกันนะคะในหัวข้อที่ชื่อว่า Global ซี อี โอ Survey ค่ะโดยระบุนะคะว่า ซี อี โอ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจระดับโลกแล้วก็ในภูมิภาคนั้นจะสามารถดีขึ้นได้อย่างต่อเนื่องและก็จะได้อานิสงส์มาอย่างรายได้ของบริษัทด้วยนะคะส่วนประเทศไทยเองค่ะยังเป็นตลาดที่นักธุรกิจชั้นนำทั่วโลกให้ความสนใจเข้ามาลงทุนมากขึ้นและติดอันดับ สี่ ของตลาดที่น่าลงทุนรองจาก อินโดนีเซีย เม็กซิโก และโคลัมเบียด้วยนะคะซึ่งก็ถือว่าอันดับดีขึ้นจากปีก่อนที่อยู่ที่อันดับ หก นั่นเองและแนะนำด้วยว่าธุรกิจไทยจำเป็นต้องปรับตัวให้ทันกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและที่สำคัญ ซี อี โอ ของอาเซียนนั้นยังไม่ตระหนักถึงความสำคัญของเทคโนโลยีมากนักนะคะในขณะที่บรรดา ซี อี โอ ทั่วโลกถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่างมองว่าเทคโนโลยีดิจิทัลนั้นคือโอกาสของธุรกิจค่ะ มาต่อกันที่ผลการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ ล่าสุดออกมาเป็นไปตามคาดนะคะก็คือธนาคารกลางญี่ปุ่นนั้นคงอัตราดอกเบี้ยไว้ระดับเดิมนะคะแล้วก็ยังคงดำเนินการนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายต่อไปนะคะนั่นก็คือซื้อสินทรัพย์เดือนละ แปดสิบ ล้านล้านเยนนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะนอกเหนือจากเรื่องของนโยบายการเงินแล้วคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางญี่ปุ่นยังประเมินภาพของเศรษฐกิจด้วยนะคะว่าอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวระดับปานกลางค่ะและปรับเพิ่มการประเมินการในด้านของการส่งออกและการผลิตภาคอุตสาหกรรมโดยบอกว่าการส่งออกและการผลิตภาคอุตสาหกรรมนั้นกระเตื้องขึ้นได้เพราะได้รับแรงสนับสนุนจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในต่างประเทศค่ะ ทิ้งท้ายกันนะคะด้วยประเด็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศค่ะทางด้านของจอร์จโซลอสพ่อมดการเงินนะคะได้มีการออกแถลงนะคะผ่านบริษัทที่ชื่อว่า Soros Fund Management นะคะซึ่งเป็นบริษัทในเครือของจอร์จโซลอสโดยระบุว่าลดการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐลงไปในช่วงไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะแล้วก็ย้ายไปลงทุนในยุโรปและเอเชียแทนค่ะ โดยที่ผ่านมาโซรอสนะคะได้โยกเงินลงทุนประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐมายังบริษัทในเอเชียและยุโรป ขณะที่บรรดา hedge fund รายใหญ่ๆอื่นๆก็ลดการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐลงเช่นกันนะคะหลังจากที่ราคาน้ำมันที่ร่วงลงนั้นส่งผลต่อหุ้นในกลุ่มพลังงานโดยบริษัท Appaloosa Management นะคะลดการลงทุนในหุ้นของสหรัฐลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสี่ ส่วนทางด้านของ Moore Capital Management ก็ลงทุนในหุ้นสหรัฐน้อยลงเช่นกันในช่วงสิ้นเดือนกันยายนของปีที่แล้วนะคะโดยทางด้านของผู้บริหาร Omega Advisor บอกว่าตลาดหุ้นยุโรปและตลาดหุ้นญี่ปุ่นจะเป็นตลาดที่โดดเด่นกว่าตลาดหุ้นสหรัฐในเร็ววันนี้ค่ะ นั่นคือประเด็นที่นำมาฝากกันนะคะส่วนภาพรวมของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้นะคะภาพรวมเซ็ตเด็กนั้นสามารถปรับตัวยืนได้ในแดนบวกนะคะไปดูตัวเลขปิดตลาดเช้าวันนี้กันค่ะโดยปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดห้าสี่ นะคะขยับขึ้นมาได้ สิบจุดเจ็ดเก้า จุดนะคะแต่วอลุ่มค่อนข้างเบาบางเช่นเดียวกับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียอื่นๆนะคะโดยเช้านี้ค่ะมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทค่ะห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะ Plan B Media เองนะคะเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นหุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่ซึ่งเข้ามา First Day Trade ในวันแรกนะคะวันนี้ราคาขยับลงไปเล็กน้อย สอง สตางค์หรือว่า ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะเช้านี้ปิดไปที่ สี่บาทเจ็ดสิบหก สตางค์แต่ว่าวอลุ่มยังคงหนาแน่นอยู่นะคะในขณะที่ Better World Green นะคะราคาขยับขึ้นมาได้ สามสิบห้า สตางค์ล่าสุดนั้นราคาเช้านี้ปิดไปที่ เจ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ ทองคำราคาเช้านี้ลงไปนะคะโดยเมื่อเช้าสมาคมค้าทองคำค่ะได้มีการประกาศขยับลงไปของราคาทองคำถึงสองครั้งด้วยกันนะคะล่าสุดทองคำแท่งรับซื้อที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะขายออกที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คุณผู้ชมคะทิ้งท้ายเบรกนี้ด้วยค่ะประชาสัมพันธ์จากบลจ.ธนชาตินะคะโดยบลจ.ธนชาติค่ะได้ส่งกองบอนนะคะที่ลงทุนทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะอายุโครงการ หก เดือนค่ะสำหรับใครที่สนใจลงทุนนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นนักลงทุนกลุ่ม เอ ไอ ก็คือเป็นนักลงทุนที่มีเงินลงทุนสูงนะคะผลตอบแทนอยู่ที่ สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะเปิดขายถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ขั้นต่ำ ห้าแสน บาทด้วยกันค่ะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.ธนชาตินะคะหรือว่าธนาคารธนชาติทุกสาขาค่ะ ช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันนะคะในมุมมองของคุณสุเชษฐ์สุขแท้นะคะจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ว่าหุ้นไหนที่น่าสนใจในช่วงเวลาที่ตลาดผันผวนแบบนี้ในรู้ก่อนรวยกว่าค่ะ
คิดจะลงทุนทั้งทีเราคิดว่าคุณต้องการมากกว่าแค่ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ เลือกลงทุนกับกองทุน เค ที Plus ของบลจกรุงไทย เพราะให้โอกาสรับผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ รับเต็มๆไม่ต้องเสียภาษี รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยจนถึงวันที่ขายคืนหน่วยลงทุน ลงทุนง่ายๆไม่มีขั้นต่ำและรับเงินค่าขายคืนในวันทำการถัดไป สนใจให้เงินทำงานแทนคุณ ติดต่อธนาคารกรุงไทยหรือบลจกรุงไทย โทร ศูนย์ สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กด เก้า การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
Fisher and Paykel จัดกิจกรรมเปิดตัวสินค้าที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค โดยได้รับเกียรติจากสถานทูตนิวซีแลนด์ ท่านทูตพาณิชย์ มิสคาแรนเคมเบล เจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่ ผู้ว่าราชการจังหวัด นักธุรกิจ และแขกผู้มีเกียรติในจังหวัดเชียงใหม่มาร่วมเปิดงานครั้งนี้ Fisher and Paykel ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าครบวงจรระดับพรีเมียม จากประเทศนิวซีแลนด์
สี่จี แรงสุด ชีวิตก็ไปได้สุดกว่า TrueMove Edge ผู้ให้บริการ สี่จี รายแรก ที่ให้คุณเล่นเน็ตบนมือถือได้เร็วแรงที่สุด บนเครือข่ายที่ใหญ่และครอบคลุมที่สุดในไทย ไม่ใช่เพียงเท่านี้ หรือเพียงเท่านี้ แต่ สี่จี ของเราครอบคลุมกว่า และขยายสัญญาณอย่างต่อเนื่อง ให้ครอบคลุมกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเมษายนนี้ พร้อมประสานเป็นหนึ่งเดียวกับเครือข่าย สามจี ที่ครอบคลุม เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดในไทย TrueMove Edge เครือข่ายที่หนึ่งในใจคุณ
ธุรกิจจะไปไกลแค่ไหน ถ้าคุณมีเบอร์ไทย จีน ฮ่องกง อยู่ในซิมเดียว สะดวกไม่ต้องซื้อซิมใหม่ ไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์ทุกครั้ง และไม่ต้องกังวลเรื่องค่าโทร กับบริการเบอร์ไทยแดนมังกร นวัตกรรมความร่วมมือระหว่าง TrueMove H และ China Mobile ตอบโจทย์ทุกธุรกิจในยุคดิจิตอล เพิ่มเบอร์จีนฮ่องกงง่ายๆ แค่กดดอกจันหนึ่งศูนย์เก้าสี่เหลี่ยมโทรออก True Business
เรามาติดตามกันต่อนะคะในช่วงที่สองของรายการรู้ก่อนรวยกว่าค่ะจะมาพูดคุยกันนะคะว่าภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในวันนี้ในมุมมองของคุณสุเชษฐ์เป็นอย่างไรนะคะแล้วก็หุ้นตัวไหนที่น่าจับตามองบ้างนะคะพูดคุยพร้อมกันกับคุณสุเชษฐ์สุขแท้นะคะซึ่งเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมครับ
ค่ะวันนี้เราเห็นตลาดหุ้นปรับตัวดีขึ้นนะคะแต่ว่าก็ยังยืนได้
ครับ ครับ
หนึ่งพันหกร้อย บวกลบประเมินยังไงบ้าง
ขอดูช่วงบ่าย
อืม
ขอดูช่วงบ่ายถ้าปริมาณการซื้อขายจาก foreign ไม่มีถึงระดับ สองพัน
อืม
เมื่อวาน สองพัน กว่า
ค่ะ
เมื่อวานนี้ทำให้มีลักษณะการตกใจ ทำให้พอคือเทคนิคบ้านเราชอบเล่น psychology
อือหือ
พอหุ้นลงเสร็จ ลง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 พากันหนี
ค่ะกลัว
ฮะ กลัว
แพนิคกันไป
ฮะเพราะฉะนั้น นัก fundamental ชอบ
ค่ะ เพราะว่าเป็นโอกาส
เป็นโอกาสราคาหุ้นแทนที่เราจะได้ซื้อนะไม่ได้ซื้อเมื่อวานนี้ซื้อเก็บของให้เยอะเลย
<laughs> ใช่ อ่าฮะ
วันนี้ถ้าเขาจะขายก็ได้
อืม
ประเด็นคือในระยะสั้นสองสามวันนี้มันอยู่ในช่วงตรุษจีน
ใช่ค่ะ แต่ volume มันก็น่าจะน้อยอยู่แล้วป่ะคะ
บาง
อืม
คราวนี้ในลักษณะของการบางเนี่ยมันจะไม่มีปัจจัยของตลาดต่างประเทศ ไม่เอเชีย ตลาดของทางยุโรปในเรื่องของกรีซเนี่ยจะมากดดันกับตลาด
อื
มันก็เลยทำให้ปัจจัยต่างๆเนี่ยไม่สามารถนำพาเส้นเด็กทะลุผ่านระดับ
ม
หนึ่งหกสองศูนย์ ได้
อืม
แต่ทางไทยพาณิชย์มองว่า ดัชนีช่วงต่ำกว่า หนึ่งห้าแปดศูนย์ ลงมา หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ กลยุทธ์เดิม ซื้อเก็บของ
ค่ะ อือหือ
ซื้อเล่น rebound
อืม
และถ้าเลยกว่าระดับ หนึ่งหกสองศูนย์ ถึง หนึ่งหกห้าศูนย์ ไปให้ระวัง
ค่ะ
ปัจจัยต่อเนื่องถึงอาทิตย์หน้ามีเรื่อง หนึ่ง กรีซจบ
ใช่ค่ะ
จบยังไง
อืม
สอง ผลการงานออกหมด
อือหือ
สาม คิว อี ยูโรเข้า
อืม
สามประเด็นนี้มันถึงจะเป็นปัจจัยที่จะช่วยทำให้ดัชนีขยับ ไปเล่นระหว่าง หนึ่งหกสองศูนย์ หนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหกแปดศูนย์ ใหม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าหวังว่าดัชนีไป
จะได้เห็นค่ะ แต่ว่าสัปดาห์หน้าถ้ามองไปปัจจัยทั้งสามด้านน่าจะเป็นบวก
อืม มีแนวโน้มเป็นบวกค่อนข้างมากเมื่อคืนนี้ถ้าใครติดตามทางเยอรมันเองติดตามทางสายยุโรปเอง
อ่าฮะ ค่ะ
มีคนมองภาพของกรีซแล้วว่ายังไงไงสุดท้าย
เขาก็ยอม
เอ่อคือคือ หนึ่งคนยูโรไม่อยากให้กรีซออก
ค่ะ
โอเคไหมฮะสองกรีซเองก็อยากที่จะต่อรองดีที่สุดแต่สุดท้ายที่สุดแล้วก็ยังอยากอยู่ในยูโรอยู่
อืม ค่ะ
ภาพนี้มันก็เลยทำให้ตลาดแกว่งตัวแคบๆ
อ่าฮะ เป็นบวกนะคะงั้นมาถึงหุ้นที่ควรลงทุนในช่วงนี้
ครับ ไทยพาณิชย์เนี่ยมองผลการงานตอนนี้ผลการงานออกมา ไทยพาณิชย์ก็มองหุ้นในแง่ผลการงานวันนี้เอาหุ้นของเมเจอร์
ค่ะ
ซึ่งเป็นหุ้นต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเมเจอร์นี่เป็นหุ้น fundamental ระยะกลางยาว
อืมฮึ
ในการรับรู้รายได้ของเมเจอร์เนี่ยนะครับในธุรกิจโฆษณาเนี่ยธุรกิจโรงภาพยนตร์เนี่ย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
มีการเติบโตประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
โรงหนังนะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ปีนี้เหรอคะ
ปีนี้
อืมฮึ
ที่ออกผลการงานมาอาหาร
อืมฮึ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีการเติบโตของการรับรู้รายได้เนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ทั้งโรงหนังทั้งอาหารเติบโตหมดแสดงว่า
กว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์
พวกเราเนี่ยไปดูหนังกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็
และไปทานกันอ่าอีก
ซื้อของด้วย
สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นการรับรู้รายได้ในด้านของโฆษณา
อือฮึ
มีการเติบโตมีลักษณะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เห็นไหม
ก้าวกระโดดเลย
ดูหนัง ทานอาหารดูโฆษณาด้วย
โฆษณา
เพราะฉะนั้นรายได้ที่ของตัวเมเจอร์เองในปีข้างหน้าจะมีแนวโน้มของการเติบโต
เมเจอร์
ให้ตำแหน่งราคาไว้ ถ้า conservative หน่อย สามสิบสาม บาทตอนนี้ปืระมาณ
อ ม
สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ บาท
อือฮึ
นี่งวดปีนะ งวดไตรมาสหนึ่งถ้าเศรษฐกิจมันดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้น คนไปโรงหนังมากขึ้น
ค่ะ
ราคาเป้าหมายใกล้ๆตัวเลข สี่
อือฮึ
มีให้เห็น
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า long term สักนิดหนึ่ง อีกอันหนึ่ง dividend นะเดือนมีนาเนี่ยจะเริ่มออกในตัวของเมเจอร์นะครับในหุ้นหลาย
ค่ะ
ๆ ตัว ก็ฝากเพื่อนนักลงทุนว่าเก็บหุ้นช่วงนี้นะครับ ปลายเดือนนี้ถึงกลางเดือนมีนา
มีนา
ผลการงานบริษัทจดทะเบียนออกเยอะแล้ว แล้วก็ dividend yield จะมาเป็นตัว
อืม
run ทำให้ SET Index ไปอยู่ที่ หนึ่งหกห้าศูนย์ ใหม่ครับ
ได้เห็นแน่นอนกลางมีนาวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณสุเชษฐ์สุขแท้นะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับครับผมครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พบกับคุณสุเชษฐ์ได้ทุกวันพุธนะคะในรายการรู้ก่อนรวยกว่าค่ะช่วงนี้พักกันอีกสักครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันนะคะว่าตลาดหุ้นสหรัฐที่ว่าไม่น่าสนใจแล้วแท้จริงนะคะมีหุ้นบางกลุ่มที่สามารถลงทุนแล้วก็คว้าโอกาสทำกำไรได้หรือเปล่ากับบลจ.กรุงไทยสักครู่เดียวค่ะ
คิดจะลงทุนทั้งทีเราคิดว่าคุณต้องการมากกว่าแค่ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ เลือกลงทุนกับกองทุน เค ที Plus ของบลจกรุงไทย เพราะให้โอกาสรับผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ รับเต็มๆไม่ต้องเสียภาษี รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยจนถึงวันที่ขายคืนหน่วยลงทุน ลงทุนง่ายๆไม่มีขั้นต่ำและรับเงินค่าขายคืนในวันทำการถัดไป สนใจให้เงินทำงานแทนคุณ ติดต่อธนาคารกรุงไทยหรือบลจกรุงไทย โทร ศูนย์ สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กด เก้า การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันเถอะครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชนไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
รักไหมครับ ผมหมายถึงกล่อง True Digital เอช ดี ที่มีช่อง True และรายการกว่า สองร้อย ช่อง แถมได้ฟรีโบนัสค่าโทรจาก True Move H แค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท
หาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนและเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
เลยกล่องเนี้ย จะบอกว่าตลาดทรัพย์เองเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญนะครับในการที่จะเป็นแหล่งระดมเงินทุน เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและก็อุตสาหกรรมของประเทศนะครับ หัวใจสำคัญของตัวธุรกิจหลักทรัพย์นะฮะโดยเฉพาะเทคโนโลยีที่จะมา support ธุรกิจหลักทรัพย์เนี่ยมันคือเสถียรภาพแล้วก็ประสิทธิภาพนะ สิ่งที่เป็นหลักคิดในการทำงานเนี่ยก็คือต้องเขาเรียกว่าต้องพัฒนาตัวเองอยู่อยู่ตลอดเวลานะครับผู้ที่อยู่รอดได้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ผู้ที่แข็งแรงที่สุดหรือฉลาดที่สุด แต่ต้องเป็นคนที่ปรับตัวได้ดีที่สุด True เองเนี่ยที่ที่เรามองก็คือเรามองว่า True เนี่ยร่วมร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราอะนะฮะจากการที่ True เนี่ยช่วยเราเนี่ยผ่านเรื่องต่างๆมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราเองเราก็ก็เรียกว่า True เนี่ยก็ได้ win ความ trust นะฮะจากตลาดหลักทรัพย์ที่จะเป็น business partner ของเรานะครับ
กลับมาติดตามกันต่อในช่วงสุดท้ายนะคะ พาคุณผู้ชมมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในต่างประเทศนะคะ ซึ่งจะเป็นการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ แต่ว่าจะไม่เหมือนกับทางด้านของกองทุนรวมอื่นๆ ก่อนหน้านี้รายละเอียดความน่าสนใจพูดคุยพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ กับทางด้านของคุณชัชพลศรีวลีพันธ์นะคะผู้อำนวยการของบลจกรุงไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ถามมุมมองของตลาดหุ้นสหรัฐก่อน เมื่อสักครู่เล่าให้ฟังไปแล้วว่าจอร์จโซรอสเองก็ลดสัดส่วนการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐ เช่นเดียวกับบรรดา hedge fund เจ้าอื่นๆ เรามองตลาดหุ้นสหรัฐณเวลานี้ยังไงบ้าง
ในมุมมองของทางบลจนะครับ คือเราคงไม่ได้มองแบบ speculate มากนักเหมือนพวก
ค่ะ
hedge fund ที่เขาจะมาคอยเก็งกำไรแบบเล่นสั้นๆ
อือหือ อือหือ
คือเราอาจจะมองในระยะยาวนิดนึงนะครับว่าโอเคแล้วพอร์ตการลงทุนอย่างอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ที่ว่าโอเคเขาลดสัดส่วนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาไม่ได้ออกจากตลาด ยู เอส
ใช่ค่ะ
อ่าโดย portion โดยทั่วไปแล้วเนี่ยโดยปกติถ้าเกิดเป็นดูจาก เอ็ม เอส ซี ไอ World Index นะครับ portion ของ ยู เอส เนี่ยสำคัญมากมันประมาณ
ใช่
ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ต่อให้ลดลงมาเนี่ย เข้าใจว่าถ้าเกิดเราไปดูเนี่ยเขาอาจจะลดกันแค่ประมาณเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์คงไม่ได้ลดแบบเยอะมากเขาอาจจะไปลงลดบางบาง
ก็ยังใหญ่อยู่ อ่าฮะ
sector อ่าอย่างเช่นบางคนอาจจะมองว่า Energy ในกลุ่ม sector Energy ของ
อืม
ยู เอส เนี่ยมันเป็น portion ที่สูงก่อนหน้านี้ แล้วมันลดลงมาเยอะ
ค่ะ
คนส่วนมากจะไปลด portion ของกลุ่ม Energy ลงเพราะว่าอาจจะ
อื ม ก็เป็นการปรับพอร์ต
ใช่เป็นการปรับพอร์ตซะมากกว่าแต่ก็คงไม่ได้ลดแบบออกจากหนีจากตลาดนี้ไปเลย
อือฮึ ค่ะ
นะครับ
ยังมีความน่าสนใจในหุ้นกลุ่มไหนหรือว่าประเภทไหนในตลาดหุ้นสหรัฐอยู่บ้างคะ
คือหลักๆที่เรามองเนี่ยหรือทาง Master Fund หรือ Fund Manager ที่เมืองนอกที่เราคุยเนี่ยเขาก็ยังคงให้น้ำหนักของกลุ่ม สาม กลุ่มหลักๆนะครับคือ Healthcare
ค่ะ
แล้วก็เทคโนโลยีแล้วก็กลุ่ม Financial
อือฮึ อืม
นะครับแต่หลักๆที่เขาคงโฟกัสกันมากที่สุดเนี่ยคือ Healthcare กับ เทคโนโลยีครับ
เทคโนโลยี ค่ะ แล้วทางด้านของบลจกรุงไทยเอง ล่าสุดก็ ไอ พี โอ อยู่ด้วยอยู่ในช่วงนี้เลยนะคะกับกองทุน
ครับ
เค ที ยู เอส
ครับ
นโยบายเป็นยังไงคะ
เราจะเป็นลักษณะของ Feeder Fund นะครับที่ไปลงทุนผู้จัดการกองทุนเนี่ยคือ
อือฮึ
Legg Mason
อืม
นะครับก็คือ benchmark ของกองทุนนี้อาจจะแตกต่างจากที่มีในตลาดนิดนึงนะครับ คือบางคนอาจจะเป็นตัวดาวโจนส์หรือเอส
เป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย
แอนด์ พีห้าร้อย แต่ก็อันนี้เนี่ยจะเป็น Russell สามพัน Growth Index
ค่ะ
คือจะเป็นลักษณะที่มี Universe หรือ cover ตลาดของสหรัฐมากกว่า
อืม
แต่ว่า Fund Manager เนี่ยเป็นสไตล์แบบ Active นะครับเขาจะลงทุนในหุ้นประมาณสัก ห้าสิบถึงแปดสิบ ตัวแค่นั้นเองนะครับเป็น bottom up ขึ้นมา
อืม ค่ะ
โดยปัจจุบันเนี่ยเขาโฟกัสเนี่ย จะเป็นอยู่ในกลุ่มของ Healthcare กับเทคโนโลยีประมาณสัก
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตโดย sector สอง
อือหือ
สองกลุ่มนี้นะครับ
อืม เพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีความแตกต่างจากบรรดา feeder fund ในหุ้นสหรัฐเดิมที่มีอยู่ในตลาดไทย
สไตล์ที่แตกต่างกันครับ
อืมฮึโอกาสการเติบโตแล้วก็ผลตอบแทนของกองหลักที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าเกิดเรามาดูตัวผลตอบแทนย้อนหลังนะครับก็จะอย่างปีที่แล้วเนี่ยอยู่ในของ
อือฮึ
Master Fund อยู่ประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์โดยประมาณนี้นะเราก็ถามเขากลับไปว่า
ค่ะ
expect ในใน portion ของ healthcare กับเทคโนโลยีที่เขาไปลงทุนเนี่ย
อืม
เขา expect ไว้ยังไงบ้าง เขาก็มองว่าโอเค ถ้าเกิดเขาพูดตลาดโดยรวมใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยเขา target เอาไว้ประมาณสัก สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จากจากเมื่อสิ้นปีที่แล้วนะครับที่ว่าปีนี้จะโตขึ้นมา
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็น Russell สามพันเนี่ยที่รวมพวก mid small cap ที่มี growth ที่สูงกว่าเนี่ยเขามองว่า target น่าจะบวกขึ้นไปได้อีกจากจาก target ของพวก
อืม
large cap
กี่เปอร์เซ็นต์ได้คะ
โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิด relate ตีกลับออกมาแล้วเนี่ยเขาก็มองกันได้ถึงมัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม ก็ถือว่ามากกว่าหุ้นใหญ่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นหุ้นใหญ่ไปก่อนแล้วก็หุ้นเล็กหุ้นกลางก็จะตามมา โดยเฉพาะกลุ่ม
ใช่
Healthcare แล้วก็เทคโนโลยีที่เขาเข้าไปลงทุนด้วย
ครับ ครับ
เหมาะกับใครคะกองทุนนี้
คือนักลงทุนที่ยังไม่มีพอชั่นหรือสัดส่วนในการลงทุนในหุ้น ยู เอส
อืม
เราก็มองว่าจริงๆ แล้วมันก็เป็นพอชั่นที่ที่สำคัญในในในการลงทุนของ
ค่ะ
Equity นะครับซึ่งโดยทั้งหมดเนี่ยเราในวิวของทาง
อ่าฮะ
เค แทม เนี่ยเรามองพวก Developed Market ในมากกว่า Emerging Market ที่สุดอยู่แล้วปีนี้คือเรายังคงโฟกัส
อืม
ยู เอส ยุโรปและ Japan
ค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้เราก็ยังมองว่าโอเค แล้วด้วยความ unique ของกองนี้
อือฮึ
แล้วโฟกัสไปที่ Healthcare กับตัว ไอ ที เนี่ยเราก็มองว่าน่าจะเป็นโอกาสที่จะไปลงทุนได้
ค่ะ
ครับ
เราเห็นทิศทางค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่ามาเทียบกับเงินบาทของเรา เราทำประกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนไว้เท่าไหร่คะ
ครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามองในช่วงเบื้องต้นเนี่ยน่าจะทำ hedging ไว้สักประมาณสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในเริ่มต้นเรามองไว้ว่าประมาณสัก
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดแนวโน้มจริงๆแล้วทุกคนมองว่าปีนี้ดอลลาร์น่าจะแข็งกว่าในเงินบาทหรือว่าในภูมิภาคอื่นๆเนี่ยเราต้องมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อือฮึ เงินบาท อืม ค่ะอาจจะมีการปรับสัดส่วนได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
รายละเอียดสำหรับการลงทุนถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ช่องทางไหน แล้วก็เปิด ไอ พี โอ ถึงเมื่อไหร่คะ
ไอ พี โอ เราเริ่มไปตั้งแต่วันที่ สิบหก ที่ผ่านมานะครับแล้วจนถึงวันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด ถ้าเกิดนักลงทุนสนใจเนี่ยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บลจ.กรุงไทยนะครับรวมถึงตัวแทนขายทุกที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา
ขั้นต่ำ
นะครับ หนึ่งพัน บาทครับ
อืมสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะเข้าไปลงทุนนะคะ สิ่งที่เขาต้องรู้ในแง่ของความเสี่ยงเวลาไปลงทุนต่างประเทศนอกเหนือจากเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนแล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
โอเคครับ เพราะว่ากองนี้อาจจะไม่ได้ไปลงทุนในพวก large cap อย่างเดียวนะครับ
อืม
อาจจะไปพวก mid small cap ด้วย ก็อาจจะมีความผันผวนเพิ่มขึ้นนะครับ ระยะเวลาการลงทุนที่เราคิดว่าเหมาะสมเนี่ยก็คือประมาณสักตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง ปีขึ้นไปที่จะถือครองนะครับ
อืม ค่ะ อยากฝากอะไรให้กับนักลงทุนไทยบ้าง เพราะว่ามี Home Bias เยอะเหมือนกันสำหรับนักลงทุนทั่วโลกเลย
นะก็คือจริงๆแล้วเราอาจจะมี noise บางอย่างที่ทุกคนออกมาบอกบอกว่าโอเคลดสัดส่วน ยู เอส แต่เราก็ยังคงยืนยันว่าถ้าเกิดเราไปดูพอร์ตจริงๆเนี่ยยังไงหุ้น ยู เอส ก็ยังเป็นพอชั่นหลักหรือว่า core port ซะส่วนใหญ่ในของ
อืม
equity ของบริษัทเหล่านั้น แต่อาจจะมีปรับลดสัดส่วนลงมาบ้างนะครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นพอชั่นที่ควรจะมีอยู่
ค่ะ อือฮึเป็นกองทุนเปิดนะคะ
นะครับ ใช่ครับ
สำหรับใครสนใจนะคะกองทุนเปิดที่ชื่อว่า เค ที ยู เอส นะคะสามารถสอบถามได้ที่บลจ.กรุงไทยหรือว่าธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเปิด ไอ พี โอ ถึง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสการลงทุนในต่างประเทศกับตลาดหุ้นสหรัฐนะคะในหุ้นกลุ่ม Mid Small Cap นะคะแล้วก็เป็นหุ้นในกลุ่มที่มีโอกาสเติบโตอย่าง Healthcare แล้วก็เทคโนโลยีด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะเปอร์เซ็นต์การเติบโตของผลตอบแทนเนี่ยประมาณการไว้น่าจะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ต้องลงทุนให้ยาวหน่อย หนึ่งถึงสอง ปีเป็นต้นไปในมุมมองของบลจ.กรุงไทยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับคุณชัชพลศรีวลีพันธ์ผู้อำนวยการของบลจ.กรุงไทยขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะทิ้งท้ายกันด้วยข่าวประชาสัมพันธ์นะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราจะนำมาฝากจากบลจ.กรุงไทยเช่นเดียวกันนะคะโดยทางด้านของบลจ.กรุงไทยค่ะนอกเหนือจากเปิดโอกาสให้ลงทุนในต่างประเทศแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะลงทุนในตราสารหนี้นะคะก็มีกองทุนเปิดกรุงไทยตราสารหนี้ เอฟ ไอ เอฟ ห้าสิบสาม นะคะเปิดจำหน่ายตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะอายุโครงการ หก เดือนนะคะลงทุนในตราสารหนี้ทั้ง เป็นการลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศนะคะผลตอบแทนประมาณ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะแล้วก็สอบถามได้ที่ธนาคารกรุงไทยเช่นเดียวกันนะคะ มี Product Invest อีก สอง ตัวมาฝากคุณผู้ชมทิ้งท้ายกันนะคะสำหรับบมจ.ไทยพัฒนาโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่า ที เอฟ ดี ค่ะได้เสนอการออกหุ้นกู้นะคะ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทอายุ สอง ปีดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ นะคะจำหน่ายให้กับรายใหญ่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็รอติดตามกันได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะส่วน Quality House นะคะซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หรือว่า คิว เอช เองนะคะก็ได้มีการเสนอขายหุ้นกู้เช่นเดียวกันนะคะ สี่พัน ล้านบาทอายุ สาม ปี ดอกเบี้ย สามจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ขายให้กับรายใหญ่ สิบแปด ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะคะที่ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ธนาคารกสิกรไทย และธนาคารธนชาติค่ะหมดเวลาของรายการแล้วนะคะสำหรับใครอยากติดตามรายการรู้ก่อนรวยกว่าก็เข้าไปดูย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของ ที เอ็น เอ็น ไทยแลนด์ ดอท คอม นะคะหรือว่าจะเข้ามาพูดคุยกันก็ได้เช่นกันใน Facebook ค่ะรู้ก่อนรวยกว่าวันนี้เฟิร์นศิรัทยาอิสระภักดีและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ